นานมาแล้วในสมัยจักรวรรดิเปอร์เซีย พระราชาที่ชื่อว่า อาหะสุเอรัส หรือเซอร์ซิส ครองราชย์อยู่ พระองค์จัดงานเลี้ยงใหญ่โตโออาเพื่ออวดความรุ่งเรืองของอาณาจักร วันหนึ่ง พระองค์เรียกพระราชินีวาสทีให้มาแสดงพระสิริโฉมต่อแขกบ้านแขกเมือง แต่นางไม่ยอมมา นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากในยุคนั้น เพราะถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งกษัตริย์ พระราชาจึงปลดวาสทีออกจากตำแหน่ง และเริ่มค้นหาสตรีงามทั่วราชอาณาจักร เพื่อมาเป็นพระราชินีองค์ใหม่ และนี่เองที่ทำให้เอสเธอร์ หญิงยิวผู้งามสง่าเข้ามาในเรื่อง เอสเธอร์เป็นเด็กกำพร้า แต่เลี้ยงดูโดย Mordecai ญาติผู้ชายของเธอที่มีความสัตย์ซื่อ เขาเตือนเอสเธอร์ไม่ให้เปิดเผยว่าตนเป็นชาวยิว เพราะยังมีอันตรายแฝงอยู่ เมื่อถึงเวลาเอสเธอร์ได้รับความโปรดปรานจากทุกคน รวมถึงพระราชาอาหสุเอรัสด้วย พระองค์จึงแต่งตั้งเอสเธอร์เป็นพระราชินีองค์ใหม่ โดยไม่รู้ว่าเธอเป็นยิว ในขณะเดียวกัน Haman ขุนนางผู้ทรงอำนาจในวัง กลับโกรธแค้น Mordecai ที่ไม่ยอมก้มกราบเขา Haman จึงวางแผนชั่วร้าย ขออนุญาตพระราชาเพื่อกำจัดชาวยิวทั้งอาณาจักร โดยหลอกว่าเป็นชนชาติที่ไม่เชื่อฟังพระราชา เมื่อ Mordecai ทราบเรื่อง เขาฉีกเสื้อผ้า ร้องไห้ และขอร้องเอสเธอร์ให้ทำบางสิ่งเพื่อช่วยประชากรของตน เอสเธอร์ลังเล เพราะใครเข้าเฝ้าพระราชาโดยไม่ถูกเรียก อาจถูกประหาร แต่ Mordecai กล่าวถ้อยคำสำคัญว่า ใครจะรู้ว่าเจ้าไม่ได้มาถึงราชสำนักเพื่อเวลาเช่นนี้หรือ คำนี้ปลุกใจเอสเธอร์อย่างมาก เธอจึงให้คนของตนถืออดอาหารสามวัน แล้วเอาชีวิตเข้าเสี่ยง ขอเข้าเฝ้าพระราชาโดยไม่ได้รับเรียก แต่พระเจ้าทรงอยู่ด้วย พระราชาทรงยื่นคทาออกมาแสดงความเมตตา เอสเธอร์จึงเชิญพระราชาและ Haman มาร่วมงานเลี้ยงสองวันติดกัน แล้วเปิดเผยแผนร้ายของ Haman ว่าตั้งใจจะฆ่าชาวยิว รวมทั้งนางด้วย เพราะนางเองก็เป็นยิว พระราชาทรงโกรธมาก Haman จึงถูกประหารบนเสาที่ยาว ยี่สิบ เมตร ซึ่งเขาเตรียมไว้จะใช้กับ Mordecai เสียเอง สุดท้าย Mordecai ได้รับตำแหน่งสูงแทน Haman และชาวยิวรอดพ้นจากการล้างเผ่าพันธุ์ วันแห่งความรอดนั้นกลายเป็นเทศกาล Purim ที่ชาวยิวฉลองมาจนถึงทุกวันนี้